ใส่250จุกๆไปเลยนี่ ยังไม่เห็นยังไม่เสร็จ อุตส่าห์ยังกลับมาขอบคุณมากค่ะ <laughs> กับเมนูยำผลไม้รวมนะคะบวกหมึกไข่บวกแซลมอนบวกไข่ปูจ้า น่ากินมากเลย จ้า
เรียบร้อยจ้ะ
ขอบคุณค่ะนี่ เรามาดูเมนูกันเลยนะคะ นี่ เสียงจะขาดขาดหายนะลืมติดไมค์
ฝากให้ดูหน่อย
ติดไหมติดไหม
เสร็จแล้ว
นี่ค่ะ ลาบหมึกไข่เยิ้มๆนะคะ
ฝั่งตรงข้ามเราเป็นทะเลบางคนไม่รู้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่
แต่ฝั่งตรงข้ามเราเป็นทะเลนะครับ
<laughs> วิวสวยนะ
แต่ไม่เคยถ่ายแบบหน้าร้านให้ดูไง
ใช่ค่ะ ดูให้ดูแต่ยำอย่างเดียวเลย
ต้องบอกว่าวันนี้เปิดก่อนเวลานิดนึงนะ
ใช่ค่ะ ก่อนเหรอไม่น่าจะก่อนละมั้ง
หรือพอดี
พอดีจ้ะ4 โมงปกตินี่แหละ ลาบหมึกไข่ไหลบัวข้าวโพดนะจ๊ะ ติดแอดด้วยแซลมอนนะคะแล้วก็ไข่ปู ใช่อันนี้ไข่ปู ด้วยแซลมอนจ้า
หนึ่งรอบ โอ้ ความอลัง ขอต้มไข่หน่อย
เมนูราบหมึกไข่แอดด้วยแซลมอนกับไข่ปูนะคะบวกไหลบัวข้าวโพดแล้วแต่เราจะใส่นะคะผักเครื่องเคียง จ้าเรียบร้อยจ้ะไม่ใส่อะไรก็ขอให้แจ้งด้วยนะคะ น่าทานมากจ้ะ
ต่อไปเจ๊หนึ่ง
กับยำปูมานะคะผลไม้รวมนี่เนื้อใส่พริกตัวใหญ่มาก เจอกันแน่นะคะ on tour รอบนี้กับเป็น ที่ตลาดนัดพิยาคนลุมนะคะวันที่19เดือนนี้นะคะตุลาแล้วแล้วก็วันที่20นครนายกนะคะอันนี้ไม่ใส่พริกเลยเนาะ และ นี่ บางท่านถามว่าเปิดกี่โมงนะคะตลาดนัดพิยาก็คือเปิดตามเวลาตลาดนัดเลยนะคะเจ๊หนึ่งก็ทำแต่เช้าเลยแหละ
แล้วก็โน้ตแบร์
โน้ตแบร์เปิดนี่ 11:30 นนะคะ 11 โมง 11 โมงครึ่งเนี่ยค่ะเวลาโดยประมาณนะ
อาจจะรอนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากจะกินของอร่อยต้องรอใช่ไหมต้องทนนะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าไปเที่ยว
เตรียมตกก่อน
ช่วง ก็ไม่แน่อาจจะฝนตกน้ำท่วมก็ได้ <laughs> ฝนไม่อันนี้ไม่เอาข้าวโพดลืมไป ผลไม้รวมไม่เอาข้าวโพด นะใช่ไหม น้องไม่เอาข้าวโพดนะลูก มะม่วง
อันนี้เดี๋ยวไออันแซลมอนอันเล็กนี่ยำไปเลยนะ
จ้ะยำเลย
เออ
ใส่ ข้าวโพดกับองุ่นนะ
อ่าจ้ะจ้ะ
ใส่ข้าวโพดกับองุ่นเหมือนเดิมเหรอคะ
จ้ะแต่องุ่นน้อยหน่อยค่ะ
จ้ะ
ไม่เหมือนเมื่อวานนะหนังคนละม้วนเลยจ้ะนะ
เพราะใน Google Map เรายังไม่เปลี่ยนวันหยุด
เปลี่ยนไปแล้วนะ
ยังไม่เปลี่ยนใน Google ยังไม่เปลี่ยนให้
หรอยังไม่อัปเดตให้
ใช่เวลาพิมพ์มาลูกค้าเขาก็พิมพ์ใน Google ก็ยังจะหยุดวันไอ้นี่อยู่ จันทร์อังคาร แต่ปกติเขาก็จะโทรมาถามแล้วนะ Google น่ะไม่เห็นโทรมาเลยรอบ นี่ผลไม้รวมฉ่ำๆราดด้วยปูม้าค่ะนี่ แล้วใส่พริก
ก็บอกว่าไม่พลิกเลยนะ
ยำน้ำใส
แต่น้องใส่
พอๆกับต้มยำน้ำใสนะคะนี่แต่ไม่มีพริกเนาะ แซ่บด้วย ตัวเอง <laughs> จ้ะเรียบร้อยค่ะ จ้ะ
เจ็บด้วยไหมคะ
250ค่ะ
จ้า
มาต่อด้วยเมนูหมึกไข่ไข่ปูแซลมอนจ้า
ฟิวไปข้างนอกไปฟิว
ใหญ่ครับ นี่เป็นผลไม้รวมเพราะผลไม้รวมเราจะไม่ใส่หอมแดงอยู่แล้ว ก็จะมีข้าวโพดนะคะ มะม่วง
ที่เขามาลองตั้งแต่แบบตั้งร้านแล้วนะ
ขาประจำเลยบอกคุณแม่แข็งแรงแข็งแรงนะ บอกคิดถึงถ้าวันไหนมีโอกาสได้มาพามาด้วยนะ
อร่อยสุดเจ้านี้แหละ
โอ้ถ้ามาแกก็ต้องคุยไม่หยุด <laughs> ถ้ามาแกต้องคุยกับเราไม่ยอมกลับแน่เลย
แต่ชอบคุยใช่ไหม
ใช่แกมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งก็คุยเหมือนสนิทเป็นสิบครั้งอ่ะ <laughs> แกเข้ากับคนง่ายนะแกชอบคุย เหมือนได้ออกนอกบ้านไง สบายใจ
ไม่ได้จำไม่ได้นะหนึ่งจำแม่นนะลูกค้านะ
อุ้ยอันนี้กินอยู่แต่อย่างนี้แหละแซลมอน แซลมอนกับไข่ปลาเป็นหลัก
ถ้าแกมาแกจะหมดเลย
เอาแกจะเอาทุกอย่างนะแกจะกินหมดกินได้ไม่ได้ไม่รู้ฉันจะเอาหมด แล้วคุยด้วยนะ <laughs> คุยไม่ยอมกลับเสร็จแล้วก็ไม่อยากกลับ เหมือนได้ออกนานๆมาทีเนาะแกก็อยาก เอาให้คุ้มเลย มึกไข่มึกไข่ ใส่250จุกๆไปเลยนี่ ไข่แน่นๆ คล้ายกับเมื่อกี้เลยนะแต่เมื่อกี้เขาเป็นลาบ <laughs> อันนี้เราเป็นยำ อันนั้นเขายำแซลมอนไข่ปูหมึกไข่เป็นลาบค่ะ อันนี้จะใส่ข้าวคั่ว
จริงก็อยากกินทุกอย่างเนาะ
<laughs> เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไม่หมดเพราะวันนี้ได้หมึกตัวใหญ่ด้วย
หลากหลายนะเจ๊หนึ่ง
อยากชิมไปทุกอย่างเลยใช่ไหม นี่เรียบร้อยค่ะกลับ
ตอนแรกวนไปแล้วรอบผม
ยังไม่เห็นยังไม่เสร็จ อุตส่าห์ยังกลับมาขอบคุณมากค่ะ <laughs> กับเมนูยำผลไม้รวมนะคะบวกหมึกไข่บวกแซลมอนบวกไข่ปูจ้า น่ากินมากเลย จ้า
เรียบร้อยจ้ะ
ขอบคุณค่ะนี่550 บาทจ้า หมึกไข่จะเป็นไซส์250นะวันนี้ ใส่ผักชีได้เนาะแต่โอเค
ไม่ใส่หอมอย่างเดียว
โอเคเพราะผลไม้ส่วนใหญ่หนูจะไม่ได้ใส่ให้อยู่แล้ว ช่วงท้องใช่ไหม น้องเข้ายังลูก เป็นผลไม้รวมเหรอ
เป็นไอ้ข้าวโพดกับองุ่น
จ้ะ
สององุ่น
สององุ่นอ๋อ
สองหนึ่งสองสี
ค่ะถ้าสั่งเป็นแยกน้ำยำได้
ได้ค่ะลูกค้าระบุเลยค่ะ เดี๋ยวจะแยกพร้อมทานให้
เอาไหน
จ้ะกับแซลมอน ข้าวโพดองุ่นรวมค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ มาดูเมนูปูม้ากุ้งสดนะคะบวก3ไข่จ้า
ตัวใหญ่มากใช่ไหม
ใช่ไซส์4ตัวโลเป๊ะเลยค่ะวันนี้
ต้องลองใช้อันใหม่ลองตัดดู แต่ปูใหญ่ไง เดี๋ยวใส่กิ๊ก
เนื้อสดมาก
ก็ใกล้แล้วนะเจ๊หนึ่งนะ on tour นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะกับตลาดนัดพิยาคนลุมนะคะวันที่
19 ตุลา
19 ตุลาคมเป็นตรงกับวันเสาร์เนาะ
เปิดพร้อมตลาดเปิด2 โมงและปิดพร้อมตลาดปิด 17 นาฬิกาจน0 น.เนาะ
ใช่ค่ะจนของแล้วก็ของหมดก่อนก็ของหมดก่อนก็กลับก่อนนะคะ
5 โมงเย็น นครนายกใช่ไหม
ที่นี่แหละค่ะ
อ๋อ นครนายกก็เปิด 11 นาฬิกาจน0 น.
ใช่ค่ะ จนของหมดเนาะ
คือ ยันเที่ยงคืนตีหนึ่งอะแหละแต่ถ้าของหมดเราก็ปิดก่อนต้องบอกอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
คือว่านครนายกเรา
ยันของหมด
เปิดจนของหมดนะครับ แต่ปีที่แล้วก็จัดกันยันตีหนึ่งเลยอ่ะ
ไข่ปู
เดี๋ยวนิดนึงแม่
ยำแซลมอน200หนึ่งที่แล้วก็ยำหมูยอหนึ่ง
จ้า ยำแซลมอนหนึ่งแล้วก็ยำหมูยอหนึ่ง
เดี๋ยวมาละ
จ้า โอ้
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับปูม้ากุ้งสดนะคะบวก3ไข่ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาจ้า จ้ะ
ไข่ปลาหน่อยนะ นี่ก็สั่งตามกันได้นะเจ๊หนึ่งนะ
ฉ่ำมาก ใช่ค่ะ
ปลาร้าไม่ปลาร้าก็แจ้งแม่ค้าได้เลยนะครับเพราะว่าน้ำยำเราทำหม้อต่อหม้อนะครับก็สามารถแจ้งแม่ค้าได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ออนไลน์ก็เช่นกันเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้า กุ้งสุกใช่ไหม
กุ้งสุกผลไม้รวม
แล้วก็แซลมอนต่อด้วยแซลมอน
แล้วก็ลาบแซลมอน
พวกก็ปั่นจักรยานฝนจะตกแล้วนะ ฮะ ปั่นปะ
อย่าไปลบความฝันของลูก เรียบร้อยค่ะ ไม่ใช่กุ้งแห้งนะ <laughs> ไม่กุ้งแห้ง มันเหมือนตรงไหนวะ สองชุดลูก
เอายำข้าวโพดปลากรอบ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูมารอนะคะ
ได้จ้ะ
ไม่ใส่ปลาร้านะคะ
เรียบร้อยกับลาบแซลมอนนะคะ